นิทานเรื่องแพะสองตัว ครั้งหนึ่งมีแพะสองฝูงอาศัยอยู่คนละฟากของฝั่งลำธาร ฝูงหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันตก อีกฝูงหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก วันหนึ่งแพะจากฝูงของทั้งสองฝูงบังเอิญเดินข้ามสะพานมาประจันหน้ากัน ตรงกลางสะพานพอดี แพะจากฝูงฝั่งตะวันออกตะโกนถามว่าหลบไปซะ ให้ข้าข้ามไปก่อนแล้วเจ้าค่อยข้ามทีหลังนะ แพะจากฝูงตะวันตกก็ไม่ยอม น้อยแน่เจ้านั่นแหละถอยลงสะพานไปซะ ให้ข้าข้ามไปก่อน แพะทั้งสองตัวต่างถือตนว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมหลีกทางให้กัน ในที่สุดครับ ก็เกิดการต่อสู้กันอย่างชุลมุน ปุกปักปุกปักปุกปักปักปักปุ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 กทันใดนั้นเองครับ สะพานไม้ก็พังคลื่นลงมา แพะทั้งสองตัวจึงตกลงไป โอ้ my god ในลำธารที่น้ำเชี่ยวกรากเบื้องล่างครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ทะนงตนว่ายิ่งใหญ่ไม่รู้จักโอนอ่อนผ่อนปรนยอมพบกับภัยพิบัติในที่สุดครับจบแล้วครับฝันดีทวีสุขครับ